กับสวัสดีค่ะ
ดีจ้าดีจ้า
คุณยายค่ะได้ยินว่าคุณยายฝันดีเนาะ ฝันจังไรคุณยาย
โอ้ยก็ฝันน่ะเนาะไปหันไปนี่กลับมามีผู้นั้นมาเล่นผู้นี้มาเล่น แม่ใหญ่ก็บ่ได้นอนเลย เอาข้าวเด็กน้อยแล่นมาคึกคึกคึกมันหายเด็กน้อยชุนให้เด็กน้อยที่มันดื้ออีสองคนนั่งจะคออยู่ มันบ่ดื้อดอกสองคน มีหยังมาฝากแม่ใหญ่เลย อีสองคน ได้หยังมาต้อนแม่ใหญ่
เพิ่นได้หยังมาให้
เพิ่นได้เงินน่ะมาให้
โอ้เพิ่นได้เงินมาให้
เออ
เด็กน้อยสองคนนั่นได้เงินมาให้
ผู้ละ100ทีล่ะ
ผู้ละ100
เออ ม่วนนั้นม่วนสองคนบ่ได้หยังบ่ได้หยังมีดื้อสิเห็นอันเด็กน้อยสองคนเอาเงินให้แม่ใหญ่มันแนมมึงจะคอยจะแคอยู่
อีกสองคน
มันแนมเงินนำแม่ใหญ่เด็กน้อยสองคนมีปัญญาเอาเงินมาให้แม่ใหญ่เด็กน้อยสองคนน่ะมันนั่งอยู่
ค่ะ ค่ะให้คุณยายตีเป็นตัวเลข
ว้ายตีก็902แล้วแม่ใหญ่ตี ผู้เฒ่าก็แม่ใหญ่ดิแม่ใหญ่ศูนย์ให้เขาหั่นดิ สองคนยัง
ศูนย์ให้เด็กน้อย
ศูนย์เด็กน้อยมันดื้อ
เงินมาให้คุณยายมันก็เลยมาเบิ่ง
เพิ่นมาเบิ่งตัว
ค่ะ
เพิ่นมาแนมจะรอจะแลอยู่อันผู้เพิ่นดื้อเพิ่นเศร้าดื้อได้บัดนี้
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ตีแล้วเนาะ
ตีแล้วตีเลขแล้วให้เท่านี้ละ
ค่ะ อ่ะคุณยายโซ่นี่ค่ะ
อ้าว
ค่ะเลขของคุณยายค่ะ 902211ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยบ่ได้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายค่ะ